กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอยู่กับพี่ตั้มและอยู่กับน้องเป้นะคะ
ครับผม
วันนี้เราคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเจ๋งเป้งมากๆ ผู้หญิงแบบนะแต่ผู้ชายเองก็อยากจะถามต่อแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
เรากำลังคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ชื่อ แอสตาแซนธิน นะคะวันนี้ Giffarine ก็มีแล้วเหมือนกันนะคะ ว่ามันช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยปัญหาผิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าน้องเป้ ไอ้เจ้ากล่องนี้ของเราเนี่ยก็คือ
อืม
แอสตาแซนธิน ที่เราสกัดมา
ใช่ ค่ะ ชื่อของเขาก็คือ แอสตาแซนธิน เลยค่ะพี่มดนะคะ
ค่ะอืม
เป็นกล่องสีแดงๆนี้นะคะ
ครับ
เนื่องจากเราสกัดมาจากสาหร่าย
สีสดใสมาก
อ่
สีแดง
ครับ
นะคะ
า ค่ะ
ทีนี้สารสำคัญที่เราใส่เข้าไปแน่นอนแอสตาแซนธิน
ค่ะ อืม
นะคะ เรายังบวกวิตามินซีเข้าไปด้วย
อ๋
อ๋อครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าวิตามินซี
อ
แอสตาแซนธิน ดีกว่าวิตามินซีถึงหก
หกพัน
ครับ
พัน เท่า แต่วิตามินซีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ
เท่า
อืม
มันก็ยังจำเป็นต่อร่างกายอยู่
เรารู้ ใช่
ครับ
นะคะเอามาเสริมฤทธิ์กันเลยนะคะ
เออ
แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลเม็ดเล็กๆนะคะ
ครับนี่ข้างหน้า
อืมทาน
ซอฟต์เจลาติน
นี้เนาะอยู่ข้างหน้านี้นะ
ง่าย
ใช่ค่ะ
อ่
เดี๋ยวพี่ขอดึงให้ดูก่
เม็ด
า
อนนี่
เล็กๆสีแดงๆ แดงเข้มๆหน่อย
นี่เลยครับ
นะคะ
แล้วหนึ่งเม็ดเนี่ยค่ะ น้องเป้คะ มีแอสตาแซนธินสักกี่มิลลิกรัม แล้วมีวิตามินซีกี่มิลลิกรัมคะ
เอ่อเราใส่สารสกัดจากแอสตาแซนธินไป สี่สิบ มิลลิกรัมสามารถให้แอสตาแซนธินได้เอ่อสองมิลลิกรัม
สี่สิบมิลลิกรัม
อ๋อ
อื
นะคะคือเราใส่สารสกัดจากสาหร่าย
ม ครับ
ไปประมาณหนึ่ง
ค่ะ
สี่สิบมิลลิกรัม
สิ่งที่เขาให้มาเป็นแอสตาแซนธินที่มาออกฤทธิ์
ครับ ได้รับจริงๆ
อ่
เราใช้ได้เลย
เนี่ยสองมิลลิ
า
สองมิลลิกรัม
กรัม
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถ้าเกิดจะพูดคุยกันว่าน้องเป้บอกว่าเราสามารถทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดได้ หรือเช้ากลางวันเย็นมื้อละเม็ดก็ได้
อ่า
ครับ
ถูกไหมอ๋อ
ใช่ คือง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ย เอา เอาให้เราได้รับแอสตาแซนธินไป สี่ถึง อ่ะ สี่ถึงหก
สี่ถึงหกอืม
สี่ถึงหก
มิลลิกรัม
มิลลิกรัม
สี่ถึงหกนี้แล้วแต่รับวัดจากขนาดอะไรคะน้องเป้
อ่าจากขนาดตัวก็ได้ จากมลภาวะ จากสิ เอ่อ เขาเรียกพฤติกรรมต่างๆ ที่เราจะกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระก็ได้
ครับอืม
จากปัญหาที่มีอยู่
ใช่
ใช่ถ้าต้องการ
ค่ะ
ถ้ามากก็ต้องเยอะหน่อย
เยอะหน่อยก็เช้ากลางวันเย็นเอาง่ายๆนะครับจะได้ไม่
อืม ค่ะ
อ๋อ
ลืม
บางคนถ้าไม่มีอะไรมากแต่อยากหกได้ไหมได้
ครับ
อยากได้อยากสวย
อืม
อยาก
แล้วถ้าทานพร้อมกันล่ะครับเป็นสองเม็ดต่อมื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทาน ก็ยังได้อยู่
ก็ยังได้อยู่เช่นกันไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไร
ค่ะ ไม่ไม่มีข้อห้ามอะไรที่ฟิกซ์ตายตัวขนาดนั้น
โอเค
ค่ะ
อืมแล้วไอ้ตัวนี้ของเราค่ะนอกจากแอสตาแซนธินแล้ววิตามินซีแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหมคะน้องเป้
ก็ยังมีสารสำคัญที่เรา เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สารสำคัญก็คือเป็นน้ำมันที่เราใส่เข้าไปที่เป็นตัวใช้ในการละลายแอสตาแซนธิน
อ่า อ
นะคะ แต่เอาเด่นๆเลยแค่แอสตาแซนธินอย่างเดียวนี่ก็เพียงพอแล้ว
ืม ก็ ก็จ้าบแล้วนะ
ใช่
ใช่
เออ
ค่ะ
ครับเด่นมากครับ
จริงๆนะ เยอะมากอ่ะถามต่อค่ะน้องเป้ถ้าเกิดเราพี่มดเนี่ยซื้อไปปั๊บ
อืม
กินปุ๊บมันกินร่วมกับอะไรก็ได้ถูกไหม
อ่ะทีนี้สารสำคัญของเขาเนี่ยละลายอยู่ในในอะไรที่เป็นน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอตัวที่ดูดซึมไขมันเอาไว้อย่างเช่น fat blocker
อืม
อืม
glucomannan
ครับ
อืม
อย่าไปกินพร้อมกัน
อ๋อพวกที่
อ๋
เดี๋ยวเขา
ไปบล็อกไปสกัดไขมันเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
อ อ่
ใช่
ครับ
ค่ะ
าก็ให้เว้นห่างกัน
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงเออ
ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่กินพร้อมอาหารได้ไหม
ได้แต่ว่าถ้ากินพร้อมอาหารที่เป็นไขมัน
อ๋อ
หรือหรือว่าทานคือไม่ต้องไขมันเยอะขนาดแบบว่าเอามันหมูมากินนะคะคือแบบว่ากินพร้อมอาหารมันก็จะมีไขมันจากน้ำมันจากอาหารเล็กน้อยเนี่ยมาช่วยในการละลายและดูดซึมแอสตาแซนธินได้ดีขึ้น
มันๆอะไรนะครับครับ ครับ ครับ อื
อ่าก็น่าจะ work
เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้กินพร้อมอาหาร
ม ครับ
ค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดรับประทานไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆพี่ตั้ม
ครับ
อืม
ตกค้างไหมเนี่ย
เออแน่นอนไม่ตกค้างเพราะว่าอนุมูลอิสระเราเจอตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อื
ครับ
พี่ตั้มทีนี้เอ่อเจ้าตัวเนี้ยมันก็ใช้ในการ
ม
ไปจับกับอนุมูลอิสระแล้วก็ขับออกเพราะฉะนั้น
อืม
แน่นอนไม่มีไม่ไม่ตกค้างแต่ถ้าบางคนกลัวตกค้างคือจากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ไม่มีการบอกเลยว่าแอสตาแซนธินเกิดตกค้างแล้วเกิดทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใด
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาให้ในปริมาณที่สูงกว่าเราใช้เยอะ
อ
อื
นะคะ
ื
มอย่างนี้พี่ตั้มก็ชักห่วงแล้วอย่างพี่ตั้มเนี่ยฟังแล้วไม่มีข้อห้ามไม่มีสารตกค้างอย่างนี้เนี่ยอยากจะทานเยอะๆวันละสักสามสี่เม็ด
ม เดี๋ยว ทานได้มากสุดละกี่เม็ดเออ
เป็นอะไรไหม
อ่ามากสุดจากงานวิจัยที่เขาลองให้กันนะคะเขาให้ประมาณเอ่อถ้าถ้าประมาณ
ครับ
สิบสองถึงสิบแปด มิลลิกรัม
ก็ประมาณหกเม็ด
ค่ะประมาณหกเม็ด
หกเม็ดได้
เราจะไปกินทำไมต้องหกเม็ดอ่ะ
เออ
อ่าแต่พูดถึงว่าอ่าครับ
คือถ้าถ้าถ้าพี่ตั้มอยากจะทานหกเม็ด
ครับ
ในช่วงเวลาหนึ่ง
เหี่ยวเป็นพิเศษช่วงเนี้ยอยากเสริมอ่ะ
อ่ะ ในในช่วงเวลาหนึ่งอะได้แต่ว่าถ้าเกิดติดต่อกันเป็นเดือนเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็ไม่แนะนำนะคะเป้แนะนำว่าให้เสริมสารต้านอนุมูลอิสระจากวิธีอื่นอย่างเกรฟ
ครับ อื ม ครับ ครับ
อืม
ซี อีอี
อืมเสริมอีกหลายๆตัวเข้าไปจะได้ช่วยกัน
จี ซี จี Max ใช่ ใช่ค่ะจะได้ออก
อืม
อืม
ฤทธิ์ในหลายๆในในหลายๆทางมาก
ครับ
เป็นพิเศษแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยหกมิลลิกรัมต่อวันเขาก็บอกว่ามันออกฤทธิ์ได้ดีแล้วใช่
เพียงพอละ ครับ
อืมน้องเป้คะแล้วเจ้าแอสตาแซนธินเนี่ยต้องอายุเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มมาซื้อกินได้
เอ่อสักประมาณสิบสองปีขึ้นไป
ฮะ
โอ้โห
คือปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเด็กไม่ให้กินเพราะว่า
ครับผม
อ๋อ
ในกระบวนการของการขับออกของเด็กสักประมาณประถมเนี่ยสิบสองปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการในร่างกายในการขับออกได้ตามปกติ
อ
เหมือนผู้ใหญ่
อยู่แล้ว
ืม
แล้วอืม
ใช่แต่มาดูในแง่ของความจำเป็นดีกว่าเนื่องจากว่าเขาดูแลเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย
ครับ
ค่ะ
อนุมูลอิสระต่อผิวเพราะฉะนั้นวัย
ค่ะ
สิบสองถึงสิบห้า ปีเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่กังวลใจเรื่องนี้เท่าไหร่
ยังไม่จำเป็นมากนัก
ให้อะไรที่เขากังวลใจดีกว่าอย่างเช่นแคลเซียม
ครับ
เออ
อืม
เอ่อ
กลัวไม่สูงอะไรว่ากันไป
ใช่แอลซี
ครับ
วิตจูเนียอะไรอย่างนี้ให้อย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเหมาะในคนที่เริ่มจะมีปัญหาริ้วรอยเกิดขึ้น
ค่ะ มดว่าจริงๆเนี่ยพี่ตั้มยี่สิบกว่าๆเนี่ยคือเรียนมหาลัยตอนแบบช่วงปลายๆใกล้จบอะ
อืม
ครับอ่า
ใช่
ต้องดูแลแล้วเออ
เริ่มเครียดสอบไล่ดูแลซะหน่อย
ค่ะ
ต้องดูแลแล้วมันต้องก้าวไปในแบบวงการทำงานอะไรอย่างงี้ไงแล้วเดี๋ยว
อืม
ครับ
นี้เด็กๆเนี่ยเขาแต่งหน้าตั้งแต่เด็กนะพี่ตั้มเพราะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยมันจะมาเร็วมากกว่าเดิมตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทานได้จนถึงแบบห้าสิบหกสิบเลยไหมน้องเป้
ทานได้ ค่ะเพราะว่าในวัยนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความกังวลใจมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะเอาเอาเป็นว่า พอเริ่มปุ๊บให้พึ่งตัวนี้ ก่อนจะเป็นก็ต้องพึ่งนะคะ
อืม
เนื่องจากว่า
เออทางป้องกันด้วย
เป็นการป้องกันไว้ไม่ให้มีริ้วรอยเกิดขึ้นนั่นเอง
อ่าอันนี้ work นะพี่ตั้ม
อืม ครับ
และนอกเหนือจากการรับประทานตัวนี้แล้วค่ะควรจะดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมเพื่อที่จะส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นบ้าง
ครับ
ค่ะ แน่นอนริ้วรอยอย่างที่เป้บอกเกิดจากอนุมูลอิสระ
ค่ะ
การหลีกเลี่ยงแสงแดดเป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ อืม
เพราะว่าแสงแดดก็เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
การใช้กันแดดเป็นประจำทุกวันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
อืม
นอกจากนี้แล้วถ้าเราขาดความชุ่มชื้นริ้วรอยก็มาได้ถูกไหมคะ
ครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมความชุ่มชื้นทั้งจากภายในและภายนอกก็เป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม
อย่างเช่นครีมบำรุงผิว
อืม
เติมมอยส์เจอไรเซอร์เข้าไปจำเป็นมากนะคะสารสำคัญอื่นๆ
อืม
อย่างเช่นเซรามายที่กินเข้าไปแล้วช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวก็สามารถช่วยเสริมคุณสมบัติเด่นของตัวนี้ได้
อ่า เออเซรามายน่าสน
อืม ครับ
กินคู่กับตัวนี้นะ
อืม
ครับ
กิ้งแน่เลยพี่ตั้ม
เดี๋ยวต้องรีบกลับไปแนะนำที่บ้าน
ค่ะ
เออแล้วต้อง
คุณแม่พี่ทานได้ไหมคุณแม่
เออคุณแม่
ได้ค่ะ
ยิ่งยิ่งรับประทานเนี่ยคุณแม่ชอบนะเนี่ย อย่างเงี้ย
ใช่
เนอะแบบว่าความสวยความงามอะไรอย่างนี้นะ
เธอยิ่งอยากจะให้ดูสาวๆอยู่
อืมค่ะ
ครับครับ
ริ้วรอยได้หมดเลยริ้วรอยชุ่มชื้น
ครับ
ที่น้องบอกกลานเกลื่อนจุดด่างดำริ้วรอยตามตัวได้มาน้องเป้
ได้ค่ะ ที่เป็นเขาเรียกว่า age spot
เออ
คือแบบพอโดนมันจะเป็นแบบกระที่แบบพออายุ่สูงขึ้นเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นมาแล้ว
เออ กล้าใช เออ
นะคะ วิธีการง่ายๆ สมมุติถ้าพี่ตั้มจะเอาไปฝากคุณแม่
ครับ
พี่ตั้มให้คุณแม่พี่ตั้มดูส่องกระจกดูที่หน้านะคะแล้วจะเห็นว่ามันจะมีคุณแม่ท่านอาจจะมีริ้วรอยตีนกาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ อ่าครับ
อืม
หรือว่าผิวของคุณแม่เอาไปเทียบกับผิวหลานสาวพี่ตั้ม
ครับ
จะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าความเปล่งปลั่งเนี่ยมันต่างกัน
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็หรือว่าสังเกตจากผิวก็ได้ เพราะตัวนี้ไม่ได้แค่ที่หน้าที่ผิวกายก็ได้
ครับ
อืม
นะคะ ลองงอแขนตรงนี้ดูนิดนึง
อืม อย่างนี้เนาะ
จะเห็นแล้ว
อืม
ครับผม
ว่าใครก็ตามที่ควรจะใช้แอสตาแซนธิน
อ
เพราะว่าตรงนี้ริ้วรอยเริ่มมา
ืม กินเข้าไปได้เลย
ครับ
เอาจริงๆนะพี่ตั้มแบบพอพอเราอายุเท่านี้เรารู้เลยว่าถ้าเรารู้จักสิ่งเหล่านี้ก่อนหน้านี้อ่ะ
ใช่
ครับ
เราจะดูแลตั้งแต่อายุสักแบบยี่สิบ
อืม
ยี่สิบต้นๆน่ะ
กว่าๆนะอ๋อ่
ใช
ใช่
ยี่สิบต้นต้นยี่ก่อนยี่ห้าแน่นอนเพราะเรารู้แล้วว่าแบบคอลลาเจนหรือว่าความแก่เนี่ยจะมาเยือนเราตั้งแต่แบบยี่ห้าเป็นต้นมาในเริ่ม
อืม
ก็มาละ
ถดถอยมาเรื่อยๆแล้ว
ใช
ใช่
เพราะฉะ
่
ครับ
นั้นเนี่ยดูแลไว้ก่อนหน้านั้นเลยเพื่อที่จะคงความอ่อนเยาว์ของเราเอาไว้ได้อย่างตลอด
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องกินไปนานเท่าไหร่เนี่ยฉันถึงจะรู้ว่าฉันไม่เหี่ยวเนี่ย
<laughs> ครับ
อืม สักประมาณจากการวิจัยนะ สักประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์
โอ้ยแป๊บเดียวเองนะพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
ประมาณเดือนเศษๆ
อืม
โอเคเลยนะ
ครับ
อืม
ไม่นานเกินรอแน่นอน
เออ แล้วหน้าก็จะผ่องใสใช่ไหมน้องเป้
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือมันสวยทั้งตัวใช่ไหม
สวยทั้งตัว
อืม
คืออนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นทุกส่วนในร่างกายที่
ครับ
ค่ะ
ผิวเรานะคะ ตัวนี้ทานเข้าไปก็จะถูกกระจายไปอยู่ในทุกส่วนของผิว
ครับ
นะคะทั้งผิวหน้าผิวกายได้หมดค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยไหมคะน้องเป้สำหรับแอสตาแซนทิ
เอ่อก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆ แต่ว่าคืออย่างน้อยๆ พอเป้เอามาพูดวันนี้ ขอให้ชาวกิฟฟารีนทุกคนได้รู้จักตัวนี้ เนื่องจากมันดีจริง
อืม คือน้องเป้กำลังจะบอกมันเป็นกระแสด้วยถูกไหม
ๆ ใช่ค่ะ
เออพอพูดวันนี้ปุ๊บเนี่ยรับรองนะคะว่ากำลังฮิตพวกเราต้องทำความรู้จักแล้วก็ไปไปหามาลองนะ
กำลังฮิต ครับ
ใช่
อืม
เออนะคะอ่ะให้น้องเป้ฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านค่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวัน
ค่ะ อ่าของ่ายๆนิดนึงนะคะก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวเดียวที่เน้นในการดูแลเรื่องของผิวและริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะใครที่ริ้วรอยเริ่มจะมาหรือมีความกังวลใจเรื่องริ้วรอยประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
หันมาทานตัวนี้ได้เลย
อ่า
นะคะรับรองว่าผิวของคุณเนี่ยจะสดใส
ครับ
ค่ะ
เปล่งปลั่งได้เหมือนกับเขาเรียกว่ารักษาโครงสร้างของผิวไว้ใกล้เคียงกับตอนวัยรุ่น
โอ้โห น่าสนใจมาก
อืม น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
น้องเป้คะ ถ้าเกิดแอสตาแซนธินเนี่ยนะ มันมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากๆขนาดนั้นนะพี่ตั้ม
ๆครับ
อืม
มันก็ต้องมีประโยชน์ในเรื่องอื่นด้วยสิ
อืม
อ่าแน่นอนนะคะในเรื่องของสายตามีการให้ลองทานแอสตาแซนธินร่วมกับลูทีนซีแซนทินต่างๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าทำให้สายตาดีขึ้น
ดีขึ้นอีกครับ
อ๋อ
ใช่
ผม
ในเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจใช่ว่าเขาจะไม่ดูแลนะ
ค่ะ
อืม
เออ
คะเขาก็ช่วยในการลดการเกิดเขาเรียกว่าหลอดเลือดอุดตัน
อืม
ลดไขมันในเลือดตัว แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ เออ ก็มีประโยชน์ครบถ้วนนะดูแลร่างกายในเรื่องอื่นด้วย
ครับ
ที่สำคัญที่สุดดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลริ้วรอยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวด้านหน้าคือผิวพรรณเราทั้งหมดเนี่ยแหละ มีตัวช่วยตัวพิเศษที่เด็ดสุดๆออกมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากจริงๆ ยังไงก็ฝากแอสตาแซนธินเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องเป้
น้องเป้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ และท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถจะส่งคำถามนะครับ หรือข้อความเข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับ ทางเว็บไซต์ครับ ที่ กิฟฟรีนแชนแนล ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนกันติดตามความเคลื่อนไหวกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook ค่ะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ